เอาแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคลายปมข้อสงสัยที่ใครหลายๆคนถามผมว่า วันนั้น พี่แชมป์ใต้จะ ทำอะไรพี่โค้กเหรอ เรามาถามกันเลยครับ วันนี้ผมอยู่กับแชมป์ใต้แล้ว เพื่อน ถ้าวันนั้นน่ะ ที่เพื่อนกำลังจะคือวางแผนจะปิดกล่องผมอะถ้าวันนั้นผมได้ออกไปอบรมเนี่ย ผมจะเป็นยังไงบ้าง
รับรองได้คำเดียวเลยว่าไส้แตกแน่นอน
ไม่มีโค้กซีโร่ในวันนี้แน่นอน ดีแล้วเนี่ยไม่ได้ออกไป
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาขอตอบคอมเมนต์ข้างบนนี้นะครับ ขอแชมป์บ้านใต้กับหลังพระนครนะครับ คือว่าหลังพระนครกับผมอยู่คนละแดนนะครับ หลังอยู่แดนสี่นะครับ ตอนนั้นนะครับ คือว่าหลังย้ายไประยองก่อนนะครับ แล้วกลับมาครับ กลับมาปุ๊บหลังอยู่แดนสี่ ตอนที่หลังกลับมาอยู่แดนสี่ผมอยู่แดนหกแดนสี่กับแดนหกก็แดนข้างๆกันนะครับ ก็ถามว่า ก็ตึงอ่ะนะครับ หลังพระนครก็ตึงนะครับ ผมอยู่แดนหกได้ยินชื่อนะครับ ส่วนแชมป์ใต้เคยอยู่ด้วยกันมาที่แดนสามนะครับ คือว่า สีกันเลยสีกันเลยนะครับสีกันเลยนะครับแชมป์ใต้นิสัยดีมากนะครับ คือว่าเอาเรื่องเลยอ่ะคนเนี้ยนะครับ เอาเรื่องเลยอ่ะนะครับ แล้วก็เป็นชุดที่แหกซอยแดนสี่ด้วยแชมป์ใต้อ่ะนะครับ คือว่าตอนเนี้ยพ้นโทษออกมาแล้วนะครับเพิ่งพ้นโทษมาได้ เมื่อวานหรือวานซืนนะครับ คือว่าได้โทรไปคุยกันแล้วนะครับ ก็เร็วๆนี้น่าจะได้เจอกันนะครับ เพราะวันที่เก้าน่าจะจัด meeting เพื่อนๆเก่าๆรวมเพื่อนเก่าๆครับ ก็ถ้าเกิดผมว่างผมก็จะไปนะครับ ก็ขอขอบคุณมากสำหรับคอมเมนต์นี้ที่ขอมานะครับ คือว่า ผมรู้จักทั้งสองคนเลยนะครับ แต่หลังพระนครคืออยู่คนละแดนนะครับ อยู่คนละแดน หลังพระนครอยู่แดนสี่นะครับ ผมก็ตอบไปแล้วคอมเมนต์นี้นะครับ สวัสดีครับ
ทั้งตัวน่ะนะ
ครับมาทั้งตัวไงครับผมก็ได้มาเจอกับแกะโพธิ์ดำครับ
จานแก่โพธิ์ดำ
เตะด้วยมาอะไรด้วย